แตงโมลูกโตๆรสหวานแบบนี้จะแปลงร่างเป็นอะไรได้บ้าง สีสัน Sunday วันนี้จะพาไปดูค่ะ เอาใจคนรักแตงโมสีสัน Sunday สัปดาห์นี้ พาคุณผู้ชมมากันที่ร้านบ้านแตงโม จังหวัดกาญจนบุรี ที่นำแตงโมมาสร้างรายได้ขายตั้งแต่เนื้อไปจนถึงเปลือกค่ะ
นี่นะคะแตงโมร้านเรานะคะ แตงโมบ้านแตงโมนะคะ เราสามารถแปลงร่างได้เป็นเนื้อแตงโมนะคะ แล้วก็น้ำแตงโมปั่นนะคะ เป็นวุ้นได้นะคะ และที่สำคัญทีเด็ดนะคะ เป็นแตงโมเขย่าค่ะ
คุณน้ำหรือสุริตาอินโอสถเจ้าของร้านบ้านแตงโม เดิมทีเป็นช่างตัดผม แต่ด้วยความชอบคิดชอบทำที่สำคัญชอบกินแตงโมมาก จึงเปิดร้านขายน้ำแตงโมปั่นเล็กๆ เป็นอาชีพเสริม ต่อยอดและแปลงร่างแตงโมลูกโตๆให้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ทั้งแกนแตงโม เนื้อแตงโมหั่นเต๋าข้าวเกรียบแตงโมและวุ้นแตงโมค่ะ
รวมกับตรงที่ ลูกเนี้ยนะคะ
คุณน้ำเล่าว่าวันหนึ่งต้องปอกแตงโมมากถึง
เป็นเนื้อรอบแกนนะ
100 กิโล จนเปลือกแตงโมต้องทิ้งใส่ถุงดำ 4-5 ถุงต่อวัน ก็เห็นใจคนเก็บขยะ เลยผุดไอเดียเมนูรักโลกอย่างแตงโมเขย่า ที่ช่วยลดขยะ แถมยังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเปลือกแตงโมด้วย คุณน้ำบอกเปลือกแตงโมที่นี่ขายดี และถือเป็นวัตถุดิบหลักในการสร้างสรรค์เป็นเมนูใหม่ที่ไม่เหมือนใครค่ะ
แตงโม เราต้องเคาะนะคะ เคาะดูเสียงว่าวันนี้แตงเขาจะสุกหรือเปล่านะคะ ถ้าแตงที่เนื้อแน่นๆ ถ้าเคาะแล้วมันดังแน่นๆนะคะ ก็คือยังไม่สุก เรายังใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราเคาะไปแล้วเสียงมันหลวมๆ คือเราใช้ได้แล้วนะคะ เปลือกนี้เราจะเอาไปปอกเอาส่วนที่เขียวๆเนี้ยค่ะ ส่วนเปลือกนอกเนี่ยค่ะ ที่เขียวๆเนี้ยค่ะออกนะคะ ให้เหลือเป็นเปลือกชั้นในแบบนี้ค่ะ
ทุกเมนูของที่นี่คุณน้ำตั้งใจทำและลองผิดลองถูก จนได้รสชาติที่อร่อยถูกใจลูกค้า เปลือกแตงโมฝานบางๆ ชุบแป้งทอดเขย่าเข้ากับผงปรุงรส ถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ต่าง confirm ว่าอร่อยค่ะ น้ำแตงโมอร่อยชื่นใจ เนื้อแตงโมพี่ชายบอกหวานมาก โดยเฉพาะเมนูรักโลกแตงโมเขย่าที่อร่อยสุดฟินจนหยุดกินไม่ได้ ขนาดเจ้าแคนดี้ยังการันตีว่าอร่อยค่ะ
น้ำอยากจะเชิญชวน คนที่รักแตงโมอะค่ะก็คือแบบคนที่ชื่นชอบในรสชาติของแตงโมนะคะวันนี้ อยากให้มาชิมลิ้มรสลิ้มลองในผลิตภัณฑ์บ้านแตงโมนะคะมีทุกอย่างให้ท่านได้เลือกทานเลยค่ะ
จากเปลือกแตงโมเหลือทิ้งสู่เมนูแตงโมเขย่า ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความคิดสร้างสรรค์ทุกสิ่งล้วนมีคุณค่า ไม่ใช่แค่ขนมธรรมดา แต่ยังเป็นขนมรักโลกที่ทำด้วยหัวใจส่งต่อถึงผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงานค่ะ